ชิม
ว้า ฮาวายเลยเหรอคะ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงแม่พาเข้าครัว เราจะมาทำเมนูน้ำปั่นกัน
เย้
นั่นก็คือมะพร้าวนมสดปั่นนั่นเอง คือบอกเลยนะคะว่าวัตถุดิบวันนี้คือน้อยแบบน้อยมากหาได้ตามบ้านตามตลาดแน่นอน
มีอะไรบ้างคะน้องฟิว
อันนี้คือมะพร้าวใช่ไหมแม่เป็นเปลือกมะพร้าว
มะพร้าวทั้งลูกค่ะ
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
ตกใจเห็นมีน้ำมะพร้าวแล้วก็ตกใจเฮ้ยเอามะพร้าวทั้งลูกไปทำอะไรแม่
แม่เผาไว้แล้ว
เราก็ไม่เตรียมกันก่อนไงเห็นไหมล่ะ โอเคเอาใหม่คัดอ่านี่นะคะ
เอามา เดี๋ยวไม่คัด
อะไร
คัด โอเคอย่างแรกนะคะก็จะเป็นมะพร้าวทั้งลูกเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นนมข้นใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นนมสดของคาร์เนชั่นแล้วก็จะมีน้ำมะพร้าวนะคะแล้วก็มีเป็นเนื้อมะพร้าวด้วยเดี๋ยวจะเอาไปปั่น
ถ้วยนี้คืออะไรเอ่ยแม่
ด้วยตวงค่ะ
ถ้วยตวงค่ะ
ตวงนมสดนมข้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ มีแค่สี่อย่างแค่นั้นเอง
ใช่แป๊บนึงอีกอย่างหนึ่งคือน้ำแข็งอย่าลืมนะคะทุกคนไม่งั้นมันจะไม่เย็น
ครับผม อ่ะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยต้องมีเครื่องปั่นนะครับ
ถูกต้องแบบนี้หรือใครอยากตำแม่ตำมันจะได้แบบสมูทตี้
ค่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ
แบบงบน้อยไม่มีเครื่องปั่นเอาตำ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 
อันนั้นน้ำมะพร้าวอย่างเดียวไปเออไม่ต้องปั่น
อ่ามา เออกินน้ำมะพร้าวใส่น้ำแข็งจบแล้วนะ
ใช่
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาทำกันเลยดีกว่านะครับวันนี้ทำง่ายมากเลยนะครับ
ใช่อย่างน้องฟิวจะทำแล้วให้แม่บอกว่าทำอะไรบ้าง
อ่าโอเค
อ่าได้
อย่างแรกน้องฟิวต้องเปิดก่อน ตาดา
เดี๋ยวขอน้ำแข็งก่อน
นี่เราจะบอกที่บ้านเรามีเครื่องทำน้ำแข็งด้วยนะครับ
ใช่เครื่องนี้ห้ามไปกดในตะกร้าน้องฟิวได้นะคะทุกคนค่ะ
อ่ะรูปมาติ้งนะครับ
จำชื่อแบรนด์ยังไม่ได้เลย
<laughs>
อย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่ง
อ่ะ
โอเคได้น้ำแข็งมาแล้วอย่างแรกทำอะไรคะแม่
เทใส่เลยค่ะ
โอ้โห นี่น้ำแข็งมันดูแบบว่าเป็นไงทุกคนน่ากินไหมขนาดแค่น้ำแข็งก็น่ากินนะทุกคน
อ่ะต่อไปครับ
มาขอเทได้ไหมแม่
หนูเทใส่โน่นอืม
กี่ช็อตคะแม่
ช็อตเดียวพอ
ช็อตเดียวเองเหรอ
ใช่
ดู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  โอ้นี
ลอยตร่งนั้นเลยลอยตรงนั้นเลย
เราตรงนี้
ตามด้วย
นมข้นนมข้นหวาน
ใส่เท่าไหร่แม่
ช็อตนึงเลย
ช็อตนึงเหมือนกันเหรอครับ
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำเชื่อม
ช็อตหนึ่งใส่แค่นี้
มันไม่ไหลเปลี่ยนรู
อ่ามา อ๋อปกติเขาใส่น้ำเชื่อมด้วยใช่ไหม
ใช่ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำเชื่อม
เฮ้ยทำง่ายมากเลยอะฟิล
ใช่เทปิ้วโอ้โห
เอาล่ะแล้วต่อไปใส่อะไรครับแม่
ใส่น้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวค่ะ
ครับ
นี่ค่ะแม่
เดี๋ยวเราต้องเติมน้ำแข็งเพิ่มมั้งเนี่ย
เพราะมันจะน้อยไปไงอ่ะใส่แล้วนะ
ใส่เลย
ว้าว
อืมเติมน้ำแข็งหน่อยใช่ไหมแม่
ใช
เดี๋ยว่มันไม่เย็นเหรอ
เดี๋ยวมันน้อยไป
อ๋อ
เดี๋ยวมันไม่เย็น
เดี๋ยวมันไม่เห็นเอ๊ะ
เออดิ
จับข้อจับดูตอนนี้มันก็เย็นแล้วนะ
เหรอ
ไม่ใช่เพราะน้ำแข็งนะเราเปิดแอร์
อ่ะนี่เลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวมันไม่เห็น
นี่ที่ทำน้ำแข็งนะครับ สามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้าของน้องฟิวเลยนะครับ
กดตะกร้าน้องฟิวได้เลยค่ะ
อ่ะ
น้องฟิวรีวิวไว้อยู่ใช่ไหม
ใช่น้ำแข็งบอกเลยก้อนเล็กสะอาดไว้ใจได้เพราะเราทำเองนี
อ่าโอ่เค
แต่แล้วนะ
เอาล่ะ
เราจะเอาแบบเป็นกดสมูทตี้เลยนะคะทุกคน
อ่ะ เรากดปั่นธรรมดาก่อนเราค่อยสมูทตี้ทีหลังลูก
เอ้ยมันจะได้แบบ texture ย
ใชี่
มีสูตร
เราต้องมีขั้นตอนของเขา
กดไหนคะอันนี้ใช่ไหม
อ่า
อันนี้
เออใช่
กดแล้วนะทุกคน
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
ใช่อย่า
เฮ้ยไวมากเลยอ่ะ
อย่าเปิดให้ดูก่อนอยากให้ทุกคนเห็น
อ่าขอขอชิมก่อนได้ไหม
ตาดา
ถ้าเราทำเองเราสามารถชิมได้นะเออ
ขอชิมก่อนได้ไหมฟิวโห
เหมือนน้ำแข็งมันน้อยเป็นน้ำเยอะมาก
อ่าลองดูแม่
ชิม
เอ้ยมันได้แล้วนะ
มันได้แล้วนะ
อ่าเย็นไหม
เย็น
ถ้าไม่เย็นเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งไปอีกทีนึง
<laughs> มันก็ไม่สมูทตี้สิลูก มา
ใช้หลอดดูดเอาต้องปิดไหมคะแม่
ไม่
ไม่ต้องนะ
แม่ปิดฝาแล้วเทยังไง
ก็เห็นมันปิดอย่างนี้ไงแล้วมันมีตรงหัวให้
ไหนอันนี้ไม่มีอ่ะ
นี่ตรงนี้
แม่
อ๋อ
ทำน้ำปั่นง่ายๆทำไมมันเหนื่อยเหนื่อยกันไม่รู้นะ
เหนื่อยใจกับฟิว
โอ้
กับพ่อด้วยใช่ไหม
เออ
อ่ามาเดี๋ยวเทใส่แก้วเลยนะครับ
ตอนนี้นะคะน้ำมะพร้าวนมสดปั่นของเราก็เสร็จแล้วนะคะแต่ว่าเราจะกินธรรมดาไม่ได้ค่ะทุกคนนี่หลอดมีเสียงดังใน TikTok นะคะแล้วก็หล่อยมาแล้วบอกเลยว่าฮิตมากกินปุ๊บคือแบบจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป
เต้นไปด้วย
ใช่อ่ะทุกคนชิม
ว้า ฮาวายเลยเหรอคะ
เนี่ย เออ
อุ้ยทุกคนแต่กินไปแล้วมันไม่ได้หวานขนาดนั้นนะให้แม่ชิมนี่ถ้าเราไม่กินใช่ไหมมันก็จะจบรอบก็คือจะไม่มีเสียงแล้วอ้าวแม่ แม่เสียงหาย
ทำไมแม่ไม่ได้เต้นทำไมแม่ไม่ได้เต้นน้องตุยเหรอ
น้องตุยแม่กินใหม่ อ้าว แม่หรือว่าเราใส่หลอดปุ๊บพังเลย <laughs> ไม่ได้เขาเป็นหลอด
อ่ารสชาติเป็นไงแม่
หรือว่าได้รอบเดียว
รสชาติหอมมะพร้าว เข้มข้นคือที่แม่ใส่ไปคือมันพอดีนะมันไม่ได้หวานเยอะพ่อ
ใช่มันไม่ได้แบบหวานจี๊ดอันนี้มันแบบหวานหอมนวลกลมกล่อมอร่อย
ใช่นุ่มอืม
ใช่แล้วคือมีเนื้อมะพร้าวแต่เรายังกินไม่ได้เราไม่มีช้อนเดี๋ยวค่อยไปกิน
อ่าเอาหลอดอีกอันนึงมาใส่แล้ว
อืม
ไหนสีชมพูน้องฟิวอันนี้คือแบบว่าบิดบิดงองอนิดนึงนะคะทุกคน
อ่ะ เอ้า
แล้วของแม่ทำไมไม่ดังอ่ะ
เออใช่ดิทำไมมันไม่ดัง
เห็นไหมล่ะหลอดเลือกเจ้าของ
ก็ยังไม่ดัง <laughs> แต่น้ำมะพร้าวอร่อย
อ่าโอเค
อ่า
ฟังของหนูได้ อุ้ยทุกคนบอกเลยนะว่ามันอร่อยทุกคนแล้วมันหอมมากปกติน้องฟิวไม่ค่อยกินแบบน้ำมะพร้าวนมสดปั่นนะคือน้องฟิวรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงแล้วก็แบบว่ามันหวานไป
อืม อืม อืม
แต่ว่าอันเนี้ยคือแบบว่าหวานกำลังดีกลมกล่อมอร่อยเลย
เพราะว่าแม่ไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมแต่ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำเชื่อมเพิ่มได้
ใช่
อืม บอกเลยว่าอร่อย
อืมอุ้ยทุกคนเมนูเนี้ยมันคลายร้อนได้ดีนะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าอยากทำตามก็ไปทำตามกันได้นะคะ บอกเลยนะว่าใช้วัตถุดิบคือน้อยมากๆนะคะ ทุกคนแล้วก็คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
อยากให้น้องฟิวกับแม่เนี่ยทำอะไรอีกก็เมนไว้ได้เลย งั้นสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
บ๊ายบาย เต้นต่อ